มาทางนี่กะของโง่ประมาณเพิ่นมันเป็นอะไรอะไร
เดี๋ยวจะใส่จูแหละ
มันเป็นอะไร
บ่ไป
มันมีไป จะแลนคืนบ่ โอ้ตะ
ยกมือเลย
ยกขึ้นหรือบ่ ยกขึ้นแล้วยกไก่ฝ่าซ้ายไก่ดิ ตัวมันจะไปเนาะ พอเท้า เอารถไปป้าไม่เคยเนาะไม่เคยจะมาเล่น โอ้ ตอนเลย เฮ้ยคอยกันดิ ซอยโง่ขึ้นรถทุกคนเลย โง่ เขาจะไปเลี้ยงแต่หาย มันก็เลยบอกไปบ่ยางเอาขึ้นรถไถไปพวก หนยามเลี้ยงโง่เลี้ยงควายแล้วเดี๋ยวนี้ หมู่มาเด้ไปก้อนละ เออ มีแต่เมฆทั้งหมดมันนี่ก็เลย ต้องรอดได้พุ่มเลย โอ้มานี่กะ ท่าน หมู่มันละโง่เอาขึ้นรถเมื่อกี้ทุกคนเลย โอ้ ตอนนั้นมันมียาง มันขี้ขานยางตอนนั้น โอ้ เดี๋ยวแต่หมู่มันสิแซว สบายดีทุกคน สบายดีครับเช้าๆวันนี้กำลังสีอ้อหายทุกคนเลย อ้อน้ำกันวันนี้4 คน เอาไว้จะไปอ้อต่อห้าโหทุกคนเอ้ยพี่น้องประการไถฮุดหน้าแล้วกับป๊อบพ้นมาป้าอี อ้อไปวันนี้ก็สีกายอ้อไปหาอยู่หากินคือเก้าทุกคนเลย โอ้ ทางก็ เริ่มยะแล้วเดี๋ยวนี้ฝนตกดูแล้วนี่ เบาได้น้อยเพิ่นก็ไปน้ำนะ บางหน้าก็ไปช่วยตื่นมานะโอ้ ลึก มาทางนี่กะ ของโง่ประมาณเพิ่นมันเป็นอะไรอะไร
เดี๋ยวจะใส่จู้แหละ
มันเป็นอะไร
บ่ไป
มันมีไป จะแลนขึ้นบ่
ไม่แก้
โอ้ตะ
ยกมือ
ยกขึ้นหรือก็ ยกขึ้นแล้วยกไก่ฝ่าซ้ายไม่ไก่ดิ เสิร์ฟมันไม่ไปเนาะ โอ้เพิ่นจะไปเลี้ยงแต่ ไหผัดมาหอทางผัดโบยางบ่ มันยางเลยเอาขึ้นรถไป โอ้งบประมาณแท้ทุกคนเลย เฮ้ยคอยกันดิ ซอยโง่ขึ้นรถทุกคนเลย โง่ เขาจะไปเลี้ยงแต่ไห มันก็เลยบอกไปโบยางเอาขึ้นรถไถไปพวก คนย่ำเลี้ยงโง่เลี้ยงควายแล้วเดี๋ยวนี้ หมูมาเด้ไปก้อนละ นี่แต่เมฆทั้งหมดมันนี่ก็เลย ต้องรอ ไปก่อน <laughs> พอเท้า เอารถไปป้าลูกเคยเนาะลูกเคยจะมาเล่น โอ้ นอนเลย โอ้มานี้กะ ท่าน หมู่มันละโง่เอาหุ่นรถเมื่อกี้ทุกคนได้ โอ้ ตอนนั้นมันมียาง มันขี้ขานยางตอนนั้นนะ เดี๋ยวแต่หมู่มันจะแซว โอ้เอามานะมาเน่นะมากินนะ เอาแล้ว หรือคนดูแล้วอันนี้
โอ้มาแม่น้ำเด้อน้องก้อยนะ มันมุดมาแล้ว
คุณนึกขำเป็นโกยมัน <coughs> มาหอนนี้ก็เห็นเห็ดทุกคนนะ เห็ดโป๊ะโอ้ไม่ใช่ไปเอาแล้วโป๊ะ อย่างท่านในฮอด หายทำเราใส่น้องจะกินน้ำได้ลงไหมบ้านนี้จะลงเทลงบ้านนี้ เทลงไปลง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  ลงเล็ดเอาบ้านนี้ ลง ลงจิมี่
อยากทำได้
จัก ยับมันทั้งเทิงปู เทิงทั้งนี้ ไปเอา <laughs> ตาฟางเยอะ <laughs> ตาฟางใจตาฟางเยอะเห็ดทุกคนเลย เราเห็ดโป้ให้แม่นซ้ำ เฮ้ย ไป ไปต่อ เคยจะฮอดแล้วบ้านนี้ เล่นรถมานี้ก็จะฮอด2 ชั่วโมงสร้างมันยะแล้วแก้ไม้นักน้ำ มาป้าแล้วมันนี่
ตัวน้อย ตัวน้อยอยู่ลำใกล้ใกล้กินได้
เอา ตอนนี้ก็ ฮอดเทงเรียบร้อยทุกคนนะตอนนี้ก็สวยแล้วบ่ายแล้ว กินข้าวยาแล้วก็สีไปหาดอกจะโกบทุกคนเลยนะ พอตอนน้ำมืดฝนมาอีกแล้วนะ สงสัยฝนจะตกอยู่มันนี่นะปุ๊ กำบันเลือดจุดคนเลยนี่ โอ้ สิไปหาดอกจะโกบทุกคนเลยทุกคนคือจะบ่ฮู้จักแล้วดอกจะโกบนะว่ามันเป็นต้นๆนะเลอมันเป็นกกนะเลอนะกกกับกกใหญ่เด้อทุกคนจะได้ปีนขึ้นกกจะโกบนะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งน้ำกันทุกคนเลยผู้สิหาป้าสังนั้นละมัน
เฮ็ดบ่คุ้มหึน
กกมันหลายมื้อนี้ก็ฮ้อนคือเก่าทุกคนนะแต่ว่า บ่มีแดดนะ มืดฝนมาอีกคือเก่ามื้อนี้นะ กำลังสิเฮาไปพ่นป้าทุกคนเลย โอ้ยเอามาป้าก็มาหาอยู่หากิน มาเฮ็ดเว เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาทุกคนขึ้นผ้าบักลงขึ้นไปเลาะป้าทุกคนเลย
ไปนั่ง
นี่ เชื่อจิมี่เด้
จิมี่
ตอนนี้ก็มาฮอดกลางทาง หาดอกจะกรบทุกคนเลย โอ้ต้องมาขี้หมูทุกคน ตัวนี้เป็นมักขี้หมู โง่ควายมักใช่ไหม
ไปรถอีปุ๊บ จำดอกปุ๊บปุ๊บ ทำมือไหนผู้นี้นะ
เหมือนนั่นนะ คือจะฮอดป้าดอกจะกบเลย
เอาฟันนี่เด้อมันได้งาม ได้ลาย
กินหมดนั้นบ่ ลงลงคุณบ่ ลง
ฝ่ายนี้นะ
นี่ทุกคน มาฮอด กกดอกจะโกบแล้วนี่ตัวนี้เป็นคือเบอร์มันนะนี่ เบอร์ดอกจะโกบนี่ แต่ว่ามะมัน ดอกมันนะนี่นี่ มันจะที่ดอก นี่จำเงาเลยนี่ นี่ ตัวนี้เป็นดอกมันนี่ บางคนก็บ่ฮู้จักทุกคนเลย คิดว่ากกมันใหญ่แต่ว่ากกมันบ่ได้ใหญ่เป็นเงาคือเงาหญ้าอย่างนั้นทุกคนเลย นี่
โอ้ยเขาหาเลยนะหักไม้มายอดตรงนี้ ค่อยมาเลยเห็นที่ขยะจะ ขุมแล้ว มาเขาก็บ่อนเย็ดญาติเขาเอามันนะ
หาก้อนแล้ว
มันนี่นะ
บ่ได้
เห็นแล้วเนี่ย
เอาไหม
แม่นป่ะแม่นเลยเอาไหม ว่าไทยน้อยเป็นเห็นนะ
เพอมันได้ควันมันเด้อ
มานแท้
มันหนักเลย
นั่นเดียวนั้นเลย
สองคนนั่นเนี่ยให้นี่คนหนึ่งให้ท่านคนหนึ่ง ไปสุดแล้ว
ได้ปะ ได้ปะ
เอาควันมันแบบนี้บ่อยปุ๊บ
ดึงรถนั่นเลยดึงรถ เน็ตตับแล้วนะนี่ อันนี้ มานแท้นี่
ว่ามาหาโก้
โอ้ สองดอกเลย
เขาบ่เห็นเดี๋ยวนี้นะนุ
เขาบ่เห็นตาเขาบ่เบิ่ง คัก
ไปนะ
อย่างให้ผมนะ มันพี่ โอ้ยมาป้าบัดนี้ ป้า
มาเลย
มาป้าได้สนังเนาะ
ที่เราว่าป้องเข้าไปเขาก็นี้
ทางนี้บ่
หาดอกจะกบกะ บ่ได้คนคนหาก้อนละ มาหาน้ำหลังเขาโอ้ไปน้ำยาว
ทางนี้บ่
หาไปโดนแป้นได้
นี่คือหินอีก
ต่อไฟสี่ที่ห้าไฟที่เก้า จำนี้แล้วกูเห็นเสา หน้าโดกน้ำบ้านพะเวที่ปุ๊
พี่น้อง
โอ้
เห็นอะไรบ่ เอาบ่อยปุ๊บ
มันเท่า
เขา
เอารถไปเอารถ
เลย
เอาคนนี้ได้
อันนี้นะ
สองดอกนั่นแหละ หน้าค้างนั่นก็ได้
ไหลตับไหลเนี่ย
เออ อันนี้
นี่ ฝนตกแล้วบัดนี้
สามดอก
สามดอก เท่า กูเงี้ยวเห็นเด้ เห็นอมมันเงี้ยวชะนี่นี่เหม็น
ไอ้ยาสามดอก
นั่นแหละท่านจะเอา ไม่ใช่มาไม่ใช่เลย
นี่น้ำอี นี่น้ำได้อีกพวก
น้ำก็ห้ามเอา ไปถึง
ทางเลย ซื้อไป
เฮ้ยมันทำล้นแล้วมันเท่าแล้วไป ทิ้ง
เข้ม
มาเลยทิ้งตัวเด่นนั่น ลองห้ามรถ
คือห้อง
โอ้โหกระล้น ดอกนี้ก็มันบานเลยทุกคน นะ มันเอาตามเงามันนะ มันบานเลย เห็นปะ
ไอ้ยา
ไปอุ้มมันจะเป็นได้
ตก
มีแล้วมีนะ น้ำ ไป ขึ้นห้อง
ไปทางมันมานะ มันจะเป็น
หมา ของขี้บ่ให้ไป
โอ้แต่ป้า ไม่ได้
หมาขี้บ่อยปุ๊บ
ไปสักทีปากว่าอีป้าก็เป็นโหนใช่ไหม
เต็มหอน
นี่คือว่ามันฮิต
มันห้องอีกคนนึงเรื่องคุณบ้า ห้อง
หาไปแล้วมันนี้นะ
นี่ทุกคน ตัวนี้เป็นเห็ดตาควายนะนี่โอ้ตา นี่ เต็มเลยนี่
ไปโดนนี่
เขาคอยเอิญเห็ดตาควายนะ
ไหล
เขาเอิญเห็ดโหลเห็ดเฉยเลย รสชาติมันก็กินก็มีแต่น้ำมาทั้งหมดคนเลย ตัวนี้มันจะแก่แล้วเนี่ยมันเทา
ลูกกินน้ำมันจะได้ปะ
ได้ เห็ดตาควายทุกคนนะ แต่ว่า
มาทางพี่อีปุ๊
ส่วนลายเขาก็เคยกินอยู่ได้ทุกคนแต่ค่อยเราบ่เคยกินนะ
มาทางนี้อีปุ๊อีนาร้อน
กินมันก็ รสชาติมันก็
ยุงน้อยไปเลย
จางๆนะ ไปจอนนึงนี่พ่อชงนะ
ยุงน้อย เขาเห็นยุงน้อยอีปุ๊ครบห้า
แมงน้อยเพื่อนนั่นแหละยุง นี่ตัวนี้ก็ได้ ดอกสะกบ
เห็นด้วยล่ะ ทน
โอ้หลายเห็ดดอกอ่อนเห็ดตะควาย ไทยบีดินเห็ดตะควายทุกคน
มีแต่น้ำมัน
เป็นน้ำทั้งหมด หลายขนาดทุกคนนะพวกเต็มหมดเลยเดี๋ยวนี้นะ
ปะเลยกระทิมบ่อยปุ๊
มึงลองกินบ้างทุกคน
<laughs> กินดิว ปุ๊หาข้างนั้น
นี่ ดอกอันเห็ดตาควายนะทุกคน
แต่หัว
ลายเลย
แดง
ต่อ เต็มหมดเลยหอนในนี้ เฮ้ย เห็ดตาควายคอยเอิญนะเห็ดตาโลนะ นี่ตัวนี้เฮงดอกใหญ่ โอ้ตัวนี้ นี่ มันมักออต่อไหม ตายหอนไม่ตายทุกคนเลยนี่ นี่หอนไม่กระแดง
ปุ๊
ฮะ
เห็ดอันนี้นะ
โอ้ยบอกแพะ มันบ่แซ่บ
อันนี้นะทำไข่ฟ้ามั้ง
เดี๋ยวได้มีดอกอยู่โกบได้โอ้ได้
ดอกจะครบไอ้ปูเห็นนะ
มึงได้ยุ่ง ไป มีคนมาหาก้อนแล้วทุกคนเลย มาหาดอกจะโกบกัน เราไทยน้อยได้ดอกหนึ่ง มึงยุ่งได้เนาะ ไป
หาแป้งได้ดีนะ เขามักเล็งลอยกับไอ้ปูในปู มาแล้วไอ้กินนี่นะ
ข้าน้ำและนั่น
บักหลงที่มาได้ปะ
แล้วข้าไม่ได้ไปทางเดียว ไป
มันมาละ
อะไร
ทางอีปูอ๋อ
เอ๊ะดอกนี้
โก้
บานมัน เห็ดตาควาย
เห็นอีก
ไป ไปอ๋อฝนตก
หัวแหละ บ่มาบ่มา
ไปไว้ เออ เอามาด่านพี่ได้ เออ
อ้ามาโดนห้างเรือได้
ฝนก็ตกทุกคนอันนี้ หาดอกกบกับบ่ได้ฝนตกก่อนละ สีเลาะมือแล้วบัด การเอาได้นี่ เห็นบ้าง
เห็นบ่ โอ้อีกหอมาฮอดพี่ ยังไปว่าพี่อีหยัง เห็นบ่
เห็นน้อยนึง
เห็นน้อยหนึ่ง อะหยัง เห็นไหมนะอันหนึ่งว้าวเห็นอีแล้ว ทุกคน มาลุ้นนำกัน
หาดอกจะโกบกะ สาวบ้านเพิ่นมาหาก้อนทุกคนนะ ก็เลยบ่ได้ได้น้อยหนึง มุงมานแล้ว เดี๋ยวบ่าวไฟน้อยได้ปะ
เบิ่งเลยผู้เอานะอีหยัง อีหยังเขาเอาแบบนี้ผัด ไอ้ปู่แล้วเอาแบบนี้นะ
เอาแบบเลย
เอาแบบนี้นะ
ไปมือ
ไม่ล่ะ
ใช่ไหม
ไอเดียวนะ
อยากแค้น
เมื่อวันนี้ ฝนก็ตก
บ่ได้บ่ได้
แล้วพอแก
หาก้อนละ
ไปยัง
หาสารตื้น
แล้วถาม เอาบนเลย
นะเขาก็ออกมาคุยว่าเนี่ยเส้นเยอะยอด แม่เขาบอกอาร์ต น้องเป็นเส้น
เปลี่ยนผู้ <laughs> ฮัด ฮัด เหมือนป่ะ เอาเลยไปเลย
ให้เรา
หื
ยังมาตะไคร้เพิ่มในมือนะ
เหมยติ
มือ
บางคนเชิงมีเหมย
หายเพิ่มนี่นะหายเห่าบ่ เขาพ่อเบิ่ง
หมดศูนย์แล้วทุกคนนะ หมดศูนย์มันเลย นี่ล่ะ อันนี้เดี๋ยวเตอละมัน เงามันยับมาพี่ นี่ล่ะ
ทัน
นี่ฮะ เห็นเนาะ แตงโม ไปเบิ่งว่าแตงโมไป
บ้าง
ต่อฮะ โอ้ยใหญ่แท้
โน่นะ
พี่
ง่ายเลย
ใหญ่เลยนะ
พ่อบ้างดู
ขอท่านดิ ท่านได้ชุกนะ แตงโมทุกคนเอานี่เป็นเลย สามหน่วย โอ้
พ่อบ้างก็
เอามาหานาเนี่ยขอได้มันมีชุกเลย เอามาหานา
เอามาหลายเธอพุทธมันจัง
สุก
สุกนะ
แล้วหน้าเอามาปิดแล้วเลย
เอามาปิดไปกินแต่หน้าเลยเนาะ แซ่บ
แล้วบ้านนี้ เอาพี่น้องโอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรพี่น้อย ขอขอบคุณขอบใจผู้ติดตามนะครับชมมาแต่ต้นจนจบ อัดคลิปแต่เมื่อเว้นเนี่ยบ่ได้ปิดคลิปก็ปิดคลิปมืดแล้วทุกคนเลย นอนอยู่ไหมันนี้นะ